สุดยอดผลงานของโกเล้ง ฤทธิ์มีดสั้น บทที่ แปดสิบ เซี่ยงกัวกิมฮ้งแพ้แล้ว หากไม่ได้พบลี้คิมฮวง อาหุยคงสูญเสียความเชื่อมั่นในตัวมนุษยชาติไปนานแล้ว
เจ้าต้องไม่ยอมเชื่อใครเป็นอันขาด และต้องไม่ยอมรับบุญคุณของใครเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้น เจ้าจะต้องเจ็บปวดไปชั่วชีวิต
แสดงว่ามารดาของอาหุยต้องมีชีวิตที่คับแค้นขมขื่นอย่างล้นเหลือ อาหุยแทบไม่เคยเห็นมารดาหัวเราะหรือยิ้มเลย เนื่องเพราะนางไม่มีความหวังเหลือในชีวิตเลย
แม่ แม่ละอายต่อเจ้า แม่ความจริงควรรอให้เจ้าโตกว่านี้ แล้วค่อยตาย แต่แม่คงรอไม่ได้แล้ว แม่ แม่เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยเกินไปจริงๆ แม่ไม่ได้เหลืออะไรไว้ให้เจ้า นอกจากคำพูดเมื่อกี้นี้ คำพูดหลายประโยคนั้น เป็นบทเรียนที่แม่ได้รับมากับตัวเอง เจ้าต้องไม่ลืม ไม่ลืมเป็นอันขาด
อาหุยนั้นไม่เคยลืมคำสั่งเสียของมารดาเลย อาหุยออกจากป่าดงพงพีเข้าสู่โลกีวิสัย ไม่ใช่ว่าต้องการให้ชีวิตมีความสุขบ้าง แต่เป็นต้องการแก้มือกับมนุษยชาติ แก้แค้นให้มารดา แต่ทว่าคนแรกที่อาหุยได้พบก็คือลี้คิมฮวง ลี้คิมฮวงกระตุ้นจิตใจอาหุยจนรู้สึกว่าชีวิตไม่ได้เจ็บปวดดังที่เคยคาดคิดเอาไว้ มนุษยชาติก็ไม่ได้อัปลักษณ์ดังที่คาดคิดเอาไว้ อาหุยพบเห็นคุณธรรมความดีจากลี้คิมฮวงมากมาย อาหุยนั้นความจริงไม่เชื่อเลยว่าในโลกยังจะมีความดีงามเหล่านี้หลงเหลืออยู่ ชีวิตของอาหุยถูกลี้คิมฮวงโยกคลอนให้คล้อยตามมากเหลือเกิน กระทั่งมากกว่ามารดาซะอีก เนื่องเพราะลี้คิมฮวงที่สั่งสอนให้อาหุยก็คือความรัก ไม่ใช่ความแค้น รักคนง่ายกว่าแค้นคนตลอดกาล แต่บัดนี้อาหุยกลับไม่อาจไม่แค้นได้อาหุยแค้นจนคิดจะทำลาย ทำลายผู้อื่น ทำลายตัวเอง ทำลายทุกสิ่ง อาหุยรู้สึกว่าอยุติธรรมเกินไป บุคคลเช่นลี้คิมฮวง ความจริงไม่สมควรตายในสภาพนี้ ซุนเสี่ยวอังถอนใจอีกครากล่าวเสียงเครือ
ถ้าเซี่ยงกัวกิมฮ้งรู้ว่าพวกเรารอคอยอยู่ที่นี่ มันจะต้องเบิกบานใจอย่างยิ่ง
อาหุยขบกรามกล่าวขึ้น <laughs> ให้มันเบิกบานใจไปเถอะ โลกนี้ความจริงมีแต่คนดีที่เจ็บปวด คนที่เบิกบานใจล้วนเป็นคนชั่วช้าสามานทั้งนั้น พลันมีเสียงคนผู้หนึ่ง ท่าน ท่านผิดไปแล้ว ประตูเหล็กแม้หนักหน่วง แต่ตอนเปิดกลับไม่มีเสียงใดๆเลย ไม่ทราบประตูถูกเปิดออกตั้งแต่เมื่อใด คนที่เดินช้าๆออกจากประตูถึงกับเป็นลี้คิมฮวง ลี้คิมฮวงที่มีท่าทีอ่อนล้าระหย แต่ยังคงมีชีวิต มีชีวิตอยู่นี่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อาฮุยกับซุนเสี่ยวอังหันไปพร้อมกันตะลึงตะลานทันทีน้ำตาเริ่มไหลหลั่งออกมาอย่างเชื่องช้า นี่เป็นน้ำตาของความปีติยินดี ยามปีติจนถึงขีดสุดก็เป็นเช่นดั่งโศกเศร้าเสียใจนอกจากหลั่งน้ำตาแล้วไม่มีคำพูดใดกล่าวออกมาได้ ไม่มีเรื่องใดสามารถทำได้กระทั่งเคลื่อนไหวก็ยังไม่มีปัญญาเคลื่อนไหว ลี้คิมฮวงเองก็มีน้ำตาแต่มุมปากมีรอยยิ้มกล่าวช้าๆ ท่านผิดไปแล้วละ ในโลกนี้คนดีจะไม่มีวันเงียบเหงาว้าเหวไปตลอดกาล เวลาที่คนชั่วร้ายเจ็บปวดจะต้องมากกว่าเวลาที่มันเบิกบาน จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล ซุนเสี่ยวอังพลันโถมเข้าไปโถมเข้าไปในอ้อมอกของลี้คิมฮวงร่ำไห้ไม่หยุดยั้งน้ำตาไหลหลั่งดุจทำนบทลาย นางนับว่าไม่อาจข่มกลั้นน้ำตาแห่งความลิงโลดยินดีได้จริงๆเนิ่นนานให้หลังอาฮุยจึงระบายลมออกจากปากยาวๆแต่ก็อดไม่ได้ต้องถามขึ้น เซี่ยงกัวกิมฮ้องล่ะ ลี้คิมฮวงลูบผมนิ่มสลวยของซุนเสี่ยวอังพลางตอบไปว่า ข้าพเจ้าคิดว่ามันต้องเจ็บแค้นอย่างยิ่งเลยเนื่องเพราะยังไงมันได้ทำความผิดไปเรื่องนึง มันทำเรื่องผิดอะไรกันนะ มันมีโอกาสสังหารข้าพเจ้ามากมายเลยกระทั่งยังพอจะบันดาลให้ข้าพเจ้าไม่มีช่องลงมือได้แต่ทว่ามันกลับแสร้งปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดออกไป บุคคลเช่นเซี่ยงกัวกิมฮงไหนเลยจะยอมปล่อยโอกาสให้พลาดไป ซุนเสี่ยวอังก็อดไม่ได้ต้องถามขึ้น
เพราะเหตุใดกัน
เนื่องเพราะในใจมันมีความคิดจะพนันสักครั้งอยู่เสมอมา
พนัน พนันเรื่องอะไร
มันอยากพนันดูว่ามันสามารถหลบมีดสั้นเล่มแรกจากมือของข้าพเจ้าได้หรือไม่ ซุนเสี่ยวอังตามีประกายรีบกล่าวขึ้น
มัน มันต้องไม่เชื่อคำว่า มีดบินลี้น้อยไม่เคยพลาดเป้าแน่ๆเลย
ใช่มันไม่เชื่อ ไม่ว่าใครมันก็ไม่เชื่อ ในโลกไม่มีเรื่องใดสามารถทำให้มันเชื่อถือได้หรอก
แล้วผลเป็นอย่างไร
มันแพ้แล้ว มันแพ้แล้วนี่เป็นวาจาสั้นๆสามคำ สามคำเท่านั้น และช่วงเวลาตัดสินผลแพ้ชนะก็เป็นเพียงพริบตาเดียว แต่พริบตานั้นมีความตื่นเต้นปานใดเร้าใจเพียงไหนเป็นพริบตาที่มีคุณค่าสูงลิบลิ่วปานใด ช่วงเวลาพริบตานั้นกระทบกระเทือนต่อยุทธภพทั้งแผ่นดินรุนแรงเพียงใด ประกายมีดวูบนั้นแตกตื่นสถานขวัญเพียงใดเจิดจ้าสวยงามเพียงไหน ซุนเสี่ยวอังเพียงแค้นตัวเองไม่มีบุญตาได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณพริบตานั้น แม้ไม่ได้เห็นกับตา แต่เพียงครุ่นคิดถึงเรื่องนั้นลมหายใจของนางยังต้องขาดห้วงไป ดาวตกก็สวยงามอย่างยิ่งเจิดจ้ากระจ่างยิ่ง ประกายดาวตกที่กรีดผ่านท้องฟ้ามืดมิดนั้นมักทำให้ผู้คนกระตือรือร้นคึกคักตื่นเต้นตื้นตัน แม้แต่ประกายดาวตก ยังไม่สามารถเปรียบเทียบกับประกายมีดสั้นวูบนั้น ประกายดาวตกสั้นอย่างยิ่งแต่ประกายมีดสั้นที่วูบขึ้นมานี้กลับยืนยงอยู่ในมนุษยชาติตลอดกาลนาน ประตูเปิดออกแล้ว ไม่มีใครสามารถกีดกันโลกภายนอกออกจากประตูได้ตลอดกาล หากท่านคิดจะตัดขาดจากมนุษยโลก ท่านจะต้องถูกทอดทิ้งก่อน อาหุยเดินเข้าไปในประตู ปราดแรกที่อาหุยเห็นก็คือมีดสั้นเล่มนั้น มีดสั้นที่เลิศล้ำปาฏิหาริย์ มีดบินลี้น้อย มีดสั้นไม่ได้ปักเข้าไปในคอของเซี่ยงกัวกิมฮงจนหมดเล่ม แต่นั่นก็เพียงพอจะปลิดชีวิตมันได้แล้ว คมมีดพุ่งเข้าใส่ลูกกระเดือก ชอนลึกถึงเบื้องบน แสดงว่ามีดนี้ถูกซัดจากตำแหน่งที่ต่ำอย่างยิ่ง ตอนนี้ผู้เหี้ยมหาญแห่งยุคตายก็ไม่ได้ผิดไปกว่าบรรดาผู้คนที่มันหยามเหยียดดูแคลน มันเองก็มีความแตกตื่นลนลาน มีความหวาดหวั่นพรั่นพรึงเช่นกัน ความจริงแล้วชีวิตนั้นเสมอภาคกัน โดยเฉพาะเมื่ออยู่ต่อหน้าความตาย ทุกคนต่างเสมอภาค แต่มีบางคนกลับต้องรอให้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต จึงสามารถเข้าใจเหตุผลนี้ ใบหน้าของเซี่ยงกัวกิมฮงก็มีความแตกตื่นขวัญเสีย คลางแคลงสงสัย ไม่ยอมเชื่ออยู่เช่นกัน มันก็เป็นเช่นคนอื่นๆ ไม่เชื่อว่ามีดสั้นจะมีฤทธิ์เดชปานนี้ มีความรวดเร็วปานนี้ แม้กระทั่งอาหุยก็ไม่อยากจะเชื่อ กระทั่งคิดไม่ออกว่ามีดสั้นเล่มนี้ซัดไปได้อย่างไร อาหุยแค้นจนใคร่ให้ลี้คิมฮวงเล่าเหตุการณ์ให้ละเอียด แต่อาหุยก็ทราบลี้คิมฮวงต้องไม่บอกแน่นอน ประกายในพริบตานั้น ระดับความเร็วของมีดสั้นจะไม่มีใครสามารถบอกเล่าได้ มันแพ้แล้ว มือเซี่ยงกัวกิมฮงกำแน่น คล้ายดังยังคิดจะกำสิ่งไร แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ใช่หรือไม่ แต่เสียดายที่ตอนนี้มือของมันไม่อาจกำสิ่งใดๆได้แล้ว อาหุยพลันรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่ง พลันรู้สึกเห็นใจคนผู้นี้อย่างยิ่ง กระทั่งตัวเองก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไร อาจบางทีที่เห็นใจไม่ใช่เซี่ยงกัวกิมฮง แต่เป็นตัวเอง เนื่องเพราะอาหุยก็เป็นมนุษย์ เซี่ยงกัวกิมฮงก็เป็นมนุษย์ มนุษย์ต่างมีความโศกเศร้ารันทด เจ็บปวดคับแค้น เช่นเดียวกันทุกรูปทุกนาม อาหุยแม้ไม่ได้พ่ายแพ้ แต่ทว่าไขว่คว้าได้อะไรมากำไว้บ้าง ได้ของใดมาบ้าง เนิ่นนานให้หลังอาหุยจึงเบือนหน้ามา ตอนนี้จึงเห็นจิ้นบ่อเมีย จิ้นบ่อเมีย กลับคล้ายไม่เห็นคนอื่นเข้ามาเลย มันแม้ยืนอยู่หลังโต๊ะใหญ่ข้างกายอาหุย แต่คล้ายดังยืนอยู่คนละโลกก็ปาน ดวงตาของมันยังจ้องเซี่ยงกัวกิมฮง แต่ความจริงกลับมองตัวมันเอง ชีวิตของเซี่ยงกัวกิมฮงก็คือชีวิตมัน มันคือเงาร่างของเซี่ยงกัวกิมฮง หากชีวิตดับสูญไหนเลยมีเงาร่าง ไม่ว่าเวลาใด ไม่ว่าที่ไหน ขอเพียงจิ้นบ่อเมียอยู่ แต่ละคนต่างรู้สึกมีพลังไร้สภาพขุมหนึ่งคุกคาม รังสีอำมหิตที่คุกคาม แต่บัดนี้ความรู้สึกแบบนั้นไม่เหลือแล้ว ตอนอาหุยเดินเข้ามาในห้อง กระทั่งไม่รู้สึกว่ามันอยู่ด้วย มันแม้มีชีวิต แต่ก็เป็นเพียงซากสังขารที่กลวงในเท่านั้น เฉกเช่นกับกระบี่ไม่มีคม แม้นับว่าดำรงอยู่ แต่ก็สูญเสียความหมายโดยสิ้นเชิงแล้ว อาหุยอดไม่ได้ต้องลอบถอนใจเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของจิ้นบ่อเมี่ยกระจ่างยิ่ง เนื่องเพราะอาหุยเองก็เคยมีประสบการณ์เช่นนั้นมา ไม่ทราบว่าอีกเนิ่นนานปานใดจิ้นบ่อเมี่ยจึงเดินเข้ามา ใช้มือข้างเดียวยกร่างของเซี่ยงกัวกิมฮงขึ้น มันยังคงไม่มองคนอื่นสักแวบเดียวเดินช้าๆออกไปจนใกล้พ้นประตู อาหุยกล่าวขึ้น ท่านไม่ต้องการล้างแค้นเหรอ จิ้นบ่อเมี่ยไม่ได้เหลียวมากระทั่งเท้าก็ไม่ได้หยุด อาหุยแค่นเสียงกล่าวขึ้น หรือว่าท่านไม่กล้า จิ้นบ่อเมี่ยชะงักเท้าไว้ทันที อาหุยกล่าวต่อไป ก็ในเมื่อที่เอวท่านมีกระบี่ทำไมไม่ชักออกมาล่ะ หรือว่ากระบี่ของท่านเอาไว้ประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้น จิ้นบ่อเมี่ยพลันหันกลับมา ซากศพร่วงลงไป กระบี่ถูกชักออกมาแล้ว ประกายกระบี่พอวูบก็พุ่งเข้าใส่คอหอยของอาหุยทันที มันยังลงมือรวดเร็วยิ่ง กระทั่งรวดเร็วเฉกเช่นครั้งก่อน แต่ไม่ทราบเพราะเหตุใดตอนที่กระบี่มันยังห่างจากคออาหุยครึ่งฟุตกระบี่ไม้ไผ่ของอาหุยก็ถึงคอหอยของมันก่อน อาหุยเหลากระบี่ไม้ไผ่มาสามเล่มนี่คือเล่มที่สอง อาหุยมองจิ้นบ่อเมี่ยกล่าวช้าๆ ท่าน ท่านก็ยังรวดเร็วมาก แต่ไม่อาจฆ่าคนได้แล้วท่านรู้ไหมว่าเพราะอะไร จิ้นบ่อเมี่ยในมือปล่อยกระบี่ลงอย่างช้าๆ อาหุยกล่าวต่อไป เนื่องเพราะท่านต้องการตายยิ่งกว่าใครไงล่ะ จึงไม่อาจฆ่าคนได้อีกแล้ว ดวงตาที่คล้ายไม่มีชีวิตของจิ้นบ่อเมี่ยพลันมีประกายเจ็บปวดขึ้นวูบหนึ่ง เนิ่นนานให้หลังจึงกล่าวเสียงเครือ
ใช่แล้ว
อาหุยกล่าว แต่ข้าพเจ้าสามารถฆ่าท่านได้
ถูกต้อง
แต่ข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าท่านหรอก
ท่านไม่ฆ่าเรางั้นเหรอ
ที่ข้าพเจ้าไม่ฆ่าท่าน ก็เพราะว่าท่านคือจิ้นบ่อเมี่ย ใบหน้าของจิ้นบ่อเมี่ยกระตุกจนบิดเบี้ยวทันที มันจำได้คำพูดหลายประโยคนี้เป็นเช่นวันที่มันกล่าวกับอาหุยเมื่อครั้งก่อนไม่ผิดเพี้ยน ไม่ผิดเพี้ยนสักประโยคเดียวเพียงแต่ว่าวันนั้นคนที่กล่าวเป็นมันแต่บัดนี้กลายเป็นอาหุยกล่าวบ้างแล้ว มันใคร่ครวญวาจาหลายประโยคนี้โดยละเอียดในดวงตาคล้ายดังมีเปลวไฟลุกโหมขึ้นทีละน้อยเฉกเช่นกับไฟที่โทรมแล้วกำลังจะคุกรุ่นขึ้นอีก อาหุยมองมันแน่วนิ่งกล่าวขึ้น ท่านไปได้แล้วล่ะ
ไปงั้นเหรอ
ท่านให้โอกาสข้าพเจ้าครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็จะให้โอกาสท่านอีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งสุดท้าย อาหุยจับตามองจิ้นบ่อเมี่ยไปจนไกลในใจมีรสชาติที่บอกไม่ถูก ใช้ฟันต่อฟันใช้เลือดล้างเลือด ที่จิ้นบ่อเมี่ยเมื่อก่อนให้แก่อาหุยตอนนี้อาหุยก็คืนสนองแก่จิ้นบ่อเมี่ยในสภาพเดียวกัน หากหัวใจของใครตายไปแล้วมีอยู่เพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะสามารถให้มันบันดาลฟื้นคืนมาได้ หนึ่งก็คือรักหนึ่งก็คือแค้น อาหุยอาศัยพลังความรักกระตุ้นจนฟื้นคืนมา บัดนี้อาหุยใช้พลังความแค้นไปกระตุ้นชีวิตของจิ้นบ่อเมี่ยให้ฟื้นคืนกลับ อาหุยต้องการให้จิ้นบ่อเมี่ยมีชีวิตต่อไป หากแม้นเยี่ยงนี้นับเป็นการแก้มือ อย่างนั้นการแก้มือสภาพนี้ น่ากลัวแล้วเป็นการแก้มือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หากแม้ชนชาวโลกต่างแก้มือแก้แค้นกันเช่นอาหุย ประวัติของมนุษยชาติจะยิ่งรุ่งโรจน์โชติช่วง ชีวิตของมวลมนุษย์จะต้องดำรงอยู่ตลอดกาล ไม่ว่าอย่างไร แก้มือย่อมเบิกบานแจ่มใส แต่อาหุยตอนนี้รู้สึกเบิกบานแจ่มใสจริงหรือไม่ อาหุยรู้สึกอ่อนล้ายิ่ง ระโหยยิ่ง กระบี่ไม้ไผ่ในมือร่วงหล่นไปแล้ว ซุนเสี่ยวอังจับตามองนิ่งสงบเสมอมา จวบจนบัดนี้อดไม่ได้ต้องถอนใจเบาๆ
จะฆ่าคนคนหนึ่งง่ายดายยิ่ง แต่หากจะให้มันมีชีวิตต่อไปโดยดี ก็ยากยิ่งแล้ว
นี่เป็นวาจาที่ลี้คิมฮวงกล่าว ไม่ว่ากับใครกับเรื่องใดลี้คิมฮวงมีแต่รัก ไม่มีแค้น เนื่องเพราะทราบว่าที่ความแค้นสร้างได้มีแต่ความพินาศย่อยยับ แต่ความรักกลับสามารถบันดาลให้คนดำรงอยู่ตลอดกาล จิตใจของลี้คิมฮวงกว้างไพศาลเช่นนี้เสมอมา บุคลิกภาพก็ยิ่งใหญ่เช่นนี้เสมอมา บัดนี้ซุนเสี่ยวอังพบเห็นว่าอาหุยแทบคล้ายกลายเป็นลี้คิมฮวงแล้ว นางอดไม่ได้ต้องเหลือบมองลี้คิมฮวงแวบหนึ่ง ลี้คิมฮวงเองก็คล้ายเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง อ่อนล้าอย่างยิ่ง กระทั่งคำพูดก็ไม่คิดกล่าว ซุนเสี่ยวอังเพ่งมองเนิ่นนาน เนิ่นนานจึงหัวเราะเบาๆกล่าวขึ้น
<laughs> ยอดฝีมือสูงสุดสองคนในโลกนี้ ต่างถูกพวกท่านเอาชนะได้แล้ว พรรคที่มีอิทธิพลอำนาจยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดิน ถูกพวกท่านทำลายย่อยยับกับมือ พวกท่านสมควรรู้สึกเบิกบาน รู้สึกภาคภูมิใจจึงถูกต้อง แต่ดูแล้วพวกท่านไม่มีทีท่าปีติยินดีเลยสักนิดเดียว กระทั่งคล้ายเป็นฝ่ายแพ้
ลี้คิมฮวงนิ่งอยู่เนิ่นนานจึงกล่าว คนเราหลังจากได้ชัยชนะแล้ว มักรู้สึกเหน็ดเหนื่อยอย่างยิ่ง ว้าเหวอย่างยิ่ง
เพราะอะไรกันน่ะ
เนื่องเพราะมันได้ชัยเด็ดขาดสำเร็จแน่นอนแล้ว จะไม่มีเรื่องราวใดพอให้มันไปมานะพยายามอีก จิตใจของคนที่พ่ายแพ้ยังกลับจะยิ่งคึกคักมากกว่าบ้างนะ
ถ้าแบบนี้ก็แปลว่ารสชาติของความสำเร็จไม่น่าลิ้มลองงั้นเหรอ
ลี้คิมฮวงอึ้งอีกเนิ่นนาน หัวเราะกล่าวสืบต่อไป เฮ้อ แม้ว่าไม่น่าทนทานก็จริง แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าพ่ายแพ้มากนัก ชัยชนะและความสำเร็จหาได้สามารถทำให้คนรู้สึกพอใจได้จริงจัง และก็ไม่อาจทำให้ผู้คนร่าเริงแจ่มใสโดยแท้จริงด้วย ความสุขที่แท้จริงคือตอนที่ท่านกำลังมานะพยายามรุกไปเบื้องหน้า ขอเพียงท่านผ่านความสุขเยี่ยงนั้น ท่านก็ไม่ได้เสียชาติเกิด จบบทที่ แปดสิบ ขอขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านนะครับ